วุ้นเส้นต้มยำปลากระป๋อง พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ชีวิตเด็กหอต้องมีนะครับนี่ วุ้นเส้นอันนี้ก็เป็นไข่ลวกแล้วนะครับแล้วก็เป็นปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศ ข่า ตะไคร้ หอมแดงนี่บุบแล้วนะครับ วุ้นเส้นอบแห้งนะครับไม่ต้องไปแช่น้ำเลย ไม่ต้องแช่น้ำนะครับเขาก็จะ เหนียวนุ่มดี วุ้นเส้นของเราก็ เหนียวนุ่มดีแล้วนะครับก็ปลากระป๋องนะครับ ในซอส มะเขือเทศใส่ไปเลยแบบนี้ แล้วก็ตามด้วย ใบมะกรูดฉีกใส่ที่หลังนะครับมันจะได้หอมๆ โอ้ร้อน พริกขี้หนูตบปิดไฟแล้วก็ใส่มะนาวนะครับ รสชาติจะได้ไม่ขมนะครับเสร็จแล้วก็ ต้องคนไหนอะตะหลิวอ่ะคน แล้วนะครับก็เทใส่ชามเลย เร็วๆเร็วร้อน โอ้โหร้อน โอ้โหร้อน ใส่ชามเสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่ลวก วันนี้ก็ลวกแบบออนเซ็นนะครับ วุ้นเส้นต้มยำปลากระป๋องพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ วุ้นเส้นก็ใส่ไปครึ่งห่อนะครับเพราะว่าหนึ่งห่อคงจะไม่ไหวนะครับน่าจะเยอะเกินครับกินคนเดียว แต่ปลากระป๋องเนี่ยซัดไปหนึ่งกระป๋องนะครับมี2ตัว วุ้นเส้นต้มยำปลากระป๋องขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มมากมายนะครับเพราะว่าในน้ำซอสของปลากระป๋องเขาก็กลมกล่อมอยู่แล้วนะครับ วุ้นเส้นก็ไม่ต้องแช่น้ำนะครับเสียเวลาเหนียวนุ่มแน่นอน พริกก็จะใส่มากน้อยตามชอบเลยนะครับ หอมแดงเนี่ย เวลาสุกแล้วเขาก็จะหวานนะครับบางคนไม่กินแต่ว่า อร่อยนะครับ
Okay.
ไข่ลวกเนี่ยแบบออนเซ็นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ เยิ้มๆนะครับก็ บำรุงครับบำรุงไข่ น้ำเนี่ยชื่นใจเลยนะครับน้ำเนี่ยน้ำซุปเนี่ย ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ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 